รากและกิ่งของมะม่วงเกี่ยวพันกับรากกิ่งของต้นสะเดาและเถาบระเพ็ด เพราะการระคนด้วยของมีรสไม่อร่อยนั้นมะม่วงซึ่งเป็นผลละไม้มีรสอร่อยถึงเพียงนั้นจึงกลายเป็นรสขมมีรสคล้ายใบสะเดา คนเฝ้าอุทยานทราบว่าผลมะม่วงขมแล้วก็หนีไปพระราชาเสด็จไปสู่พระอุทยานเสวยผลมะม่วง ไม่อาจจะทรงกลืน เยื่อมะม่วง ซึ่งเป็นดุจกากสะเดาได้ทรง ขากถมเสียแล้วตรัสถามพระโพธิสัตว์ว่าบัณฑิตต้นไม้นี้ไม่มีความเสื่อมจากการบริหารเดิม แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นผลของมันก็ยังกลายขมไปได้ เหตุอะไรหนอพระโพธิสัตว์เมื่อจะทูล เหตุแห่งการเป็นดังนั้นจึงทูลว่า ข้าแต่พระเจ้าทธิวาหนะมะม่วงของพระองค์มีต้นสะเดาแวดล้อมรากเกี่ยวพันรากกิ่งเกี่ยวพันกิ่ง เพราะเหตุที่อยู่ร่วมกับของไม่อร่อยนั้นมะม่วงจึงมีผลขม ต้นสะเดาชื่อว่าปุจิมันทะในคาถานั้นกิ่งได้แก่กิ่งของต้นสะเดาสองบทว่าสาขังนิเสวเรคือ ย่อมเกี่ยวพันกิ่งของมะม่วงบาทประกถาว่า อาสาตสันนิวาเสนะคือเพราะอยู่ร่วมกรรมกับต้นสะเดาซึ่งมีรสไม่อร่อย บทว่าเตนะแปลว่าเพราะเหตุนั้นบทว่ากตุกับพโลคือกลับเป็นผลไม้ มีรสขมพระราชาทรงสดับคำนั้นแล้วทรงรับสั่งให้ตัดต้นสะเดาและต้นบรเพชรเสียทั้งหมดแล้วให้ถอนราก ให้ขนดินปุ๋ยที่มีรสไม่อร่อยโดยรอบออกเสียแล้วให้ใส่ดินปุ๋ยที่มีรสอร่อยให้รสมะม่วงด้วยน้ำผสมกับน้ำนม น้ำผสมน้ำตาลกรวดและน้ำหอมอีกแล้วทรงมอบพระราชอุทยานให้คนเฝ้า พระอุทยานคนเก่านั่นแลอีกเพราะระคนกับของมีรสอร่อยมะม่วงจึงมีรสอร่อยอีก เรื่องมะม่วงในอรรถกถาแห่งทธิวาหนาชาดกในทุกกนิบาตจบ